ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน แวะมาเพราะวันนี้แต่งหน้าแล้ว และตอนนี้ประชุมกับน้องๆอยู่ แต่ว่าเราก็เห็นว่า เอ้ย เวลาเราก็ว่าง เพราะว่าเขากำลังไล่ไปทีละคนในการคุยกันใช่ไหมคะ เราก็เลย มามีเวลาที่คุยกับแฟนๆด้วย อันนี้หนูมีหลายเครื่องนะ เป็นไงบ้างคลาสฮัลโหลทักทาย เพราะวันนี้หนูแต่งหน้าแล้วหนูก็เลยว่าแวะมาพูดคุยกับทุกคนดีกว่า แล้วก็ เดี๋ยวหนูปิดวิดีโอนี้ก่อน โอเค แล้วก็ ตอนนี้ก็ เล่นเกมยังไม่จบ <laughs> แต่ว่ามีงานต้องทำ เนี่ยก็คือมีประชุมกับน้องๆ มีประชุมกับส่วนกลางใช่ไหมคะ ก็เลย ยังเล่นไม่ได้ ต้องรอไปเล่นกลางคืน แล้วบางทีก็คือแบบ เล่นจนดึกก็ ตื่นสาย มากๆนะ พยายามปรับเวลาอยู่ แต่ว่ารู้สึกว่าเอ้ยตื่นมาเล่นตอนเช้ามันไม่ใช่อะ มันไม่ใช่ช่วงในการ เล่นเกมของฉันน่ะ หนูก็เลยเล่นกลางคืนสนุกกว่า เออ วันนี้ร้อนใช่ไหมคะ ถ้าไม่แต่งหน้าจะไม่ค่อยโผล่ค่ะ <laughs> พอดีวันนี้แต่งหน้าแล้ว แต่ว่าแบบแต่งแบบบางมาก เพราะว่ามีประชุมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย นิดหนึ่ง ทักทายทุกคนอย่างไรดี ไม่ได้ ทุกคนจะเห็นภาพโปรไฟล์เด็กๆ ซึ่งสปอยวันที่ 19 นี้ เอาก่อนฝนตกเหรอ ตอนนี้หนูเล่นถึง 16 ค่ะ กำลังอยู่ช่วงเก็บเคลียร์ มาเทเรียอยู่ เพราะว่า อยากเล่นแบบล็อตเดียว ไม่น่าจะได้เล่นซ้ำ เพราะไม่น่าจะมีเวลาเล่นซ้ำอีกรอบหนึ่ง เพราะชาญมันได้ ทวงแล้วว่า นางต้องการเครื่องกลับ <laughs> นางอยากเล่นเกมบ้าง ทั้งๆที่ตัวเองก็มีคอม <sighs> จริงๆ เครื่องนี้ก็ที่ คือถึงจะซื้อมาเพิ่มหรือว่า รอเพย์5สุดท้ายก็น่าจะต้องไปตกอยู่ที่น้อง เพราะผ่านช่วงนี้ไปเชอก็ ไม่ได้เล่นอยู่ดีแหละ <laughs> ไม่มีเวลานะฮะ ใช่ เอาให้จบทีเดียวนานๆทีจะว่าง แต่ว่าก็มีสวิตช์อยู่ที่เล่น แต่ว่าก็สวิตช์ก็คือไว้เล่นอย่างอื่นอะไรเงี้ย แต่นี่คือแบบ เฮ้ย เครื่องนี้เท่านั้น เราก็เลย มา และใช่ค่ะ หนูว่าหนูเล่นละเอียดแล้วนั้น ยังคงมีจุดที่พลาดไปหลังจากที่ ดู พี่เอกนะฮะ แล้วก็ สปอยทั้งหลายแหล่ ในเพจต่างๆว่าฉันเจอนู่นเจอนี่เจออะไรหนูแบบไอ้นี่เข้าใจว่าสิ่งตัวเองเล่นนะอ๋อมีแค่รูทนี้แหละคงมีแค่ประมาณนี้อ้าวมีชุดเพิ่มอ้าว มี3ฉากคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวได้ที่ผ้าค่ะ ตกใจมากก็ไม่เห็นว่าจะมีความหวานขนาดนี้เกิดขึ้น นะคะ แล้วก็พลาดมาทีเรียไปหลายอันอยู่บางอันอยู่เราไม่ได้เก็บ แล้วก็พลาดเพลงไปด้วยคือคิดว่าตัวเองเก็บครบทุกเม็ดแล้วก็ยังคง มีจุดที่จะต้องกลับไปอีก นะจ๊ะ เศร้าเลย แต่ว่าคงไม่ได้กลับไปเก็บอะแต่รู้ว่าตัวเองพลาดอะไรไปรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมฉันพลาดฉัน อะไรนี่แล้วนะ แป๊บนึงนะฮะ อ่ะแม่มาแป๊บนึงนะ ฮะแม่เรียกเชอปะคะ ไม่อยู่ครับไลฟ์อยู่ครับ ไม่เอาฮะเดี๋ยวค่อยลงไปกินครับ ขอบคุณฮะ เย่ เพราะว่าเชอ ทำงานตั้งแต่ ประมาณเที่ยงครึ่งก็เข้ามา standby รอเข้าประชุมใช่ไหม ก็เลยกินข้าวตั้งแต่เช้าแล้วแหละแล้วก็ <laughs> ไม่ได้ออกไปจากห้องเลย <sighs> นั่นแหละฮะแม่ก็เลยมาถามว่าจะกินอะไรไหมเอาขนมอะไรไหม เดี๋ยวค่อยลงไปกินข้าวเย็นทีเดียวว่าตอนนี้มันก็4 โมงแล้วหนูก็ว่าก็เลยมาไลฟ์วันนี้แต่ว่าก็ยังมีประชุมกับน้องๆอยู่ก็เลย ข้างหนึ่งฟังทุกคนไปด้วยแล้วข้างหนึ่งก็พูดกับทุกคนไปด้วยละกันจะได้ไม่เสีย เพราะว่าเดี๋ยวก็ไปทำกับข้าวกินหรือกินข้าวใช่ไหมคะจน5 โมง6 โมงอะไรอย่างงี้แล้วก็ออกกำลังกายนิดหน่อยแล้วก็ เล่นเกมแหละ วันนี้ไม่รู้กินอะไรเลยแต่ว่าตั้งใจว่าจะทำสเต็กปลาอะไรสักอย่างกินแต่ไม่รู้ว่าที่บ้านมีกับข้าวอยู่หรือเปล่านะ เพราะว่าจริงๆถ้าเกิดที่บ้านมีกับข้าวเฉยก็ไม่ทำอะไรเงี้ยกับช่วงนี้ก็คือเล่นเกมยาวๆเราก็เลยไม่ค่อยทำอะไร <laughs> เรารีบๆไปก่อนเรากินแบบอะไรง่ายๆสบายๆไปค่ะ ทำอะไรอย่างในเวลาเดียวกันถูกต้องค่ะ แล้วก็เนี่ยฮะ เป็นวีคหนึ่งพรุ่งนี้ก็หมดวันแล้วไม่รู้ชานจะกลับมาวันไหน แต่ว่ามันก็ไลน์มาบอกแล้วว่า เนี่ยวิดีโอ vlog เจจะเสร็จแล้วนะอีกอันหนึ่งที่ไป แล้วน่าจะเห็นบอกว่าน้อง spoil แล้ว ซึ่งตรงเนี้ยก็ <gasps> จะรีบอะไรนักหนานะท่า แต่มันก็อยากเล่นเกมแหละ มันก็คือเป็นคนเล่นเกมอยู่แล้ว นะจ๊ะ เศร้าใจ เครื่องฉันนะ ฉันเป็นคนจ่ายตังค์หารกับพ่อนะ และสุดท้ายถ้าเกิดซื้อเครื่องใหม่มา ซื้อเครื่อง Play 5 มาอะไรเงี้ย ก็คนที่เล่นส่วนใหญ่ก็ชาญอยู่ดีนะจ๊ะ นี่หนูก็เลี้ยงน้องนะ เวลามันตัดบล็อกอะไรให้นี่เราก็ให้ค่าขนมน้องเด้อ เพื่อเกมต้องเคลียร์งานให้บ้างถูกต้องค่ะ ถูกต้องนะคะ เราจะได้แบบสบายใจว่างานฉันเสร็จแล้วอะไรเงี้ย แล้วค่อยไปเล่นเกม ซึ่งก็คือมักจะเป็นช่วงกลางคืน เราก็เลยเล่นแบบ ปีม แล้วก็มาส่งผลกระทบกับอารมณ์ในวันถัดไปความง่วง ด้วย ก็แบบ นั่นแหละค่ะ ก็นั่นแหละ ซื้อสองเครื่องไม่ดีค่ะ เครื่องเดียวก็พอซื้อมาทำไม เพราะว่าซื้อมาเชอก็ไว้ตั้งไว้อยู่ดีในช่วงหลังจากช่วงนี้ไปนะคะ แต่ฉันก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรอย่างนั้นหรอกนะ แต่ก็แบบว่ารู้ว่าสุดท้ายจะไปอยู่ที่น้องนะ ใช่ฉากเต้นอยู่ดีมาก คือฮามากทุกคน ถ้าใครไม่ได้เล่นก็ลองดูของคนที่แคสหรือใครที่เล่นให้ดูได้นะคะ สนุกมากจริงๆ ส่วนตัวเชอต้อง เฮโลกลับมาแล้ว ฮ่าตะกี้เหมือนจะมีปัญหานิดนึงนะคะ Wi-Fi หรืออะไรสักอย่างหลุด เพราะตะกี้ประชุมก็หลุดไปด้วย อุ๊ยอาทิตย์หน้ามีงานเหรอ โอเค หวังว่าเดือนหน้าจะยังทำงานได้ตามที่ตารางงานขึ้นมานะคะว่าจะหวังว่าจะไม่ขยายเพิ่มเติมแต่ว่าช่วงนี้ดูสถานการณ์เหมือนจะโอเค ขึ้นเนาะ ไม่ใช่ค่ะฝนไม่ตกแต่ว่าเป็นน่าจะเป็นสัญญาณทีเดียวที่เกิดขึ้นแต่ตอนนี้กลับมาแล้วกลับมาปกติแล้ว เบลอๆใช่ไหมสัญญาณไม่ค่อยดีนิดนึงนะคะเพราะว่าเปลี่ยนมาใช้เป็น 4G ก็อาจจะไม่ได้เร็วเท่า แต่ suppose เร็วเท่านะ อืม อันนี้หนูแทบไม่ลงรองพื้นเลยนะลงเป็น อันนี้ ซึ่งมันดีมาก ขอบคุณค่ะไงมาเจอกันได้วันที่19เนาะ ขอบคุณนะคะ ใช่เชอชอบแต่กลับมาเรื่องเกมนิดนึงคือเป็นคนที่เล่นเกมแล้วเราคือแยกประสาทไม่ค่อยทันอะเราเป็นคนแยกประสาทไม่ค่อยทันเนี่ยก็ได้ระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยกลายเป็นว่า คือเราไม่นึกว่าจะมีเกมระหว่างฉากเหมือน cutscene อะไรเงี้ยซึ่งเข้าใจว่าเราเล่นมินิเกมจบแล้วตอนซ้อมเต้น อะไรเงี้ยแล้วก็คือแบบโอเคโอเคมาเดี๋ยว ใช่ก็เข้าไปนึกว่าดู cutscene ธรรมดาแล้วอยู่อ้าวฉันต้องเต้นด้วยคือแบบเดี๋ยวฉันก็อยากดู cutscene แล้ว cutscene มันตลกมากแล้วคือแบบฉันก็ต้องกดดูแบบ คุณต้องการอะไรจากข้าพเจ้า คือแบบเดี๋ยวฉันกดก็ไม่ทันกดก็พลาดอะไรเงี้ยก็เลยแบบ เป็นฉากที่ยังคงอยากกลับไปเล่นอีกเพราะหนึ่งจะไปดูอีกรอบหนึ่งกับสองคือฉันยังเล่นได้ไม่ perfect อะฉันแบบเดี๋ยว <laughs> จะกลับไปเล่นใหม่แต่เหมือนจะเวลาไม่ทันว่าตอนนี้ก็หนูต้องปั่น คือเท่าที่ ดูหรือว่า รับทราบเนี่ยคือมันเหลือ ตัว Intel มันเหลือ quest หนึ่งซึ่งใช้เวลานานมากกำลังต้อง ฟาร์มอะ <laughs> น่าจะชันเชลาก็ต้องรีบรีบหน่อยนะฮะ ไม่ได้ save แยกจ้า เล่นยาวๆ save อีกทีคือ save ซ้ำ save เดิมไงอะไรเงี้ย ก็คือแบบไม่นึก แต่ว่ามันก็จะกลับมาย้อนได้นี่ สุดท้ายชาญอาจจะต้องลบ save เชอร์ เพราะว่าเมมเครื่องมันน่าจะเต็มได้นะฮะ เพราะฉะนั้นจะต้องหาทางดึง save เก็บไว้ก่อน แล้วก็ วันนี้ก็ประชุมก็คือเตรียมเรื่องวันที่ 19 นี้แหละค่ะ งาน General Election นะคะ ยังไงดูกันได้เนาะ เพราะว่าสามารถดูออนไลน์กันได้ แล้วพวกเราก็ จะไลฟ์จาก ที่บ้านกันแต่ละคนนี่แหละ แต่ว่า จะอยู่ในสภาพที่สวยหน่อย <laughs> ยาวๆไปนะ ชานยังมีคอมอยู่แล้ว อย่ามา แล้วก็ ตอนนี้ก็จริงๆก็ยังมีรูปสต็อกอยู่ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้ว ยังคงคือถ่ายคือเวลาเชอถ่ายงานทีนึงอะเวลาถ่ายส่งให้แต่ละที่ก็จะเปลี่ยนชุดหนึ่งครั้งแบบว่า เพราะฉะนั้นก็เลยแต่ละชุดก็จะมีรูปสต็อกไว้ เพราะว่าถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยลุคนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นว่าอยู่บ้านกลายเป็นมีรูป หลากหลาย เยอะมากๆ <laughs> แล้วก็ทำกับข้าวคงเป็นอะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆที่แบบหนูทำกินอยู่แล้ว หนูก็เลยถ่ายลงให้ทุกคนดูอะไรอย่างเงี้ยว่าทำอะไรกิน ซึ่งก็เป็นของบ้านๆมากๆ ก็คืออะไรที่บ้าน อยู่อะไรอย่างเงี้ย มนต์สวนอลังการมาก ใช่ใช่ใช่ โค วันนี้ก็ ไม่มีอะไร กินข้าว ก็เป็นชีวิตธรรมดาเบเบแต่ตอนนี้ไอ้วีคเนี้ยเป็นวีคแบบเล่นเกมจริงๆอะ <laughs> แต่ว่าเราก็มีงานที่ต้องทำด้วย แล้วก็มีการบ้านที่ต้องแบบซ้อมเต้นซ้อมร้องส่งอะไรอย่างเงี้ย เราก็ทำเนาะ ไม่เหงาค่ะ ชิลมาก ช่วย enjoy กับการอยู่บ้าน แล้วก็มีอีกหลายอย่างที่อยากทำ ไม่ว่าจะอ่านหนังสือ เล่นเกมนู่นนี่นั่น อื่นๆ จริงๆยังเล่น Rune Fact ไม่จบเลยในสวิตเนี่ย แล้วก็ มี กำลังขอโน้ตไวโอลินมาเพิ่มเติมอยู่เหมือนกันว่าจะลงให้ทุกคนเหมือนกัน ถ้าโอเคอะไรเงี้ย เล่นเกมเยอะสุดใช่ค่ะ เต้นอะไรดีฮะ เนี่ยล่ะ เอ๊ะ สิ่งนี้ไม่ค่อยได้เต้นเลย เสียดายจริงๆเลย แล้วก็ ก็จริงๆก็คืออยากทำเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แหละ แต่ว่าก็รู้สึกว่ามันก็เป็น Data ที่หลายๆคนก็มีอยู่แล้ว สามารถไปดูของทุกๆคนได้นะ อะไรอย่างเงี้ย ที่ถึงออกงานใช่ อยากออกไปทำงานจริงๆ ออกงาน <laughs> มีคนบอก Animal Crossing ใช่ สอยมาแล้วค่ะ <laughs> ของมาแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ขอ FF ก่อนนะ วันที่ 19 ตั้งแต่เที่ยงนะคะ สแตนบายตั้งแต่เที่ยงยาวๆไปนะ คลิปเต้นเหรอ เชอไม่ค่อยเต้นน่ะ เชอก็เต้นเต้นซ้อมนะ แต่ว่าเชอไม่ค่อยเต้นอะไรแบบ นี้นี่ที่เขาเล่นคือเล่นไม่เป็น <laughs> ไม่มีด้วย รับรางวัลกันยังไง ไม่รู้เหมือนกันค่ะ น่าจะยังไม่รับในตอนนี้นะคะ แต่ว่าเป็นการประกาศกันก่อน แล้วก็ค่อยพอสถานการณ์ดีขึ้นหรือว่าเจอกันได้ เขาคงจะส่งมาให้อีกทีนึง อันนี้เวลหนู30 40แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าคือเราต้องการในตัวชุบชีวิตอะ revival materia ซึ่งเก็บนานมาก หนูว่าเวลหนูได้ตันแน่นอน ช่วงนี้ไม่ได้ดูหนังเลย แต่ว่าก็ดูซีรีส์บ้าง แต่ด้วยความที่ช่วงนี้ติดเกมก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่น จริงๆ ของ AKB น่าสนใจมากที่เขาทำทั้ง YouTube ที่เป็นเพลง MV ออกมา แล้วก็จะทำไลฟ์แสดง theater จากที่บ้านของแต่ละคน ซึ่งแบบทำได้ด้วย โหดมาก คือทางพวกเราเองก็มีการเสนอความคิดว่าจะทำแบบนี้แล้ว แต่ว่าด้วย คือสงสัยมากว่า resolution ของกล้องของทาง AKB ทำได้ยังไงที่ชัดขนาดนั้น โหดมาก คือรู้สึกว่าดูแล้ว ทำไมกล้องที่บ้านเขาชัดกันจังๆ ใช้กล้องอะไรอะไรอย่างเงี้ย ใช้มือถือจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ย ถ้ามือถือกล้องหน้าก็จะได้ระดับหนึ่งอะ แต่ของเขาดูเหมือนแบบ เฮ้ย ทำไมชัดจังอะไรเงี้ย ส่วนไลฟ์เนี่ยจะทำได้ยังไง อันนี้ใน Instagram ก็เห็นหลายๆคนก็เล่นนู่นเล่นนี่ตลอดเลย ช่วงนี้ก็คือลืมกูไนท์ทุกคนนะคะ เพราะว่า ยาวไปยาวไปจริงๆ เออ เพลงใหม่ของ HKT กับ NMB ชอบค่ะ ดูแลทั้งคู่เลยชอบมากๆ แต่ชอบของ NMB มาก เพราะว่ามัน story มันดูน่ารักอะ story แบบ เล่นนู่นเล่นนี่ แล้วก็ คือเหมือนกับเป็นการถ่ายน้องที่เป็นตัวแสดง แต่ทั้งหมดเขาคือตัวแสดงอีกทีนึงอะไรเงี้ย ซึ่งแบบ โอ้ น่ารัก แล้วท่าเต้นโหดมาก ท่าเต้นดูเคลียร์กันมาก ซึ่งแบบชอบมาก แล้วก็ HKT น่ารัก เพลงแบบ แต่ว่าเขามี unit ย่อยๆเยอะมากเลยอะ ช่วงนี้ก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้โผล่ไปกู๊ดไนท์ คือบางทีเชอคือ วางโทรศัพท์ข้างบน แล้วก็ ลงไปเล่นเกมโดยที่ไม่พกอะไรลงไปนอกจาก ไอตัวนาฬิกาดูเวลาหนูอะ <laughs> เพราะฉะนั้น หายประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มเชอจะหายจากโซเชียลแหละ เชอจะแบบวางทุกอย่าง <laughs> เชอจะไม่ได้อยู่ กับอะไรเลย นอกจาก ตัวจอย สกามิจิกรุ๊ปชอบนะคะ I like Sakamichi I want ไม่ใช่ I wantแต่ I like that song แล้วก็ that คือชอบสไตล์เพลงของสกามิจิซึ่งมันสนุกดี ใช่ สู้บอสสนุกมากค่ะ มาก จริงๆ สู้บอสมันมาก ยาวมากและเหนื่อยมาก นี่เล่น normal นะ normal ก็ยังเล่นได้อยู่นะ <laughs> ไม่ใช่แบบ แต่แบบพอได้ยิน คือก็อ่านข้อมูลแล้วก็บอกว่า hard นี่คือห้ามใช้ไอเทม หนูก็เริ่ม ยังไงดีนะ คงไม่ได้เล่นแล้วล่ะ <laughs> ไม่ถึงสว่างนะ ก็จะเป็นตีเหมือนกันอะ ยอมรับว่าเป็น เลข ขึ้นแบบตีกว่าๆเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าหลายๆคนก็ไม่มีใครเล่นกับเชออะ วันนั้นก็คือ หลัง ถ้าใครส่อง <laughs> ที่เชอคอมเมนต์ใน IG ก็จะรู้ว่าเชอไปคอมเมนต์ของพี่โอม นะฮะ คือตกใจว่า โอ๊ย พี่เขาเล่นด้วยเหรอ เราก็เลยแบบ เอามวยกัน จ่ายค่าเช่าเครื่องอะไร โห เชอเป็นคนจ่ายตังค์มัน ไม่ใช่ คือทุกเดือนอะ ที่เชอ เรียกว่าไงอะ มีใช้ Grab ใช่ไหมฮะ จริงๆ คือเชอใช้บ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่นั้นให้น้องใช้นะคะ เพราะว่าแม่ดูแลเชอก็เลย ฉันต้องดูแลตัวเองมากกว่า เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนั้น นางได้ตังค์จากเชอเยอะนะ ก็ดูแลแหละ ดูแลแทนแอสคุณแม่ คนหนึ่ง น้องมันก็น่ารักแหละอะไรมันก็ทำให้ ตัดบล็อกให้เนี่ย เพราะว่าเครื่องเชอทำไม่ได้นะแบบเชอทำไม่เป็นเชอทำผ่านมือถือได้แบบเล็กๆน้อยๆไม่ได้แบบทำได้อลังการแบบที่นางทำอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้กัดฟันพูดค่ะแต่ว่าเชอเป็นคนพูดไม่ชัด พยายามอยู่เหมือนกันแต่ก็นั่นแหละนะ ใส่ไอ้นี่แหละ เล่นเกมโต้รุ่ง ช่วงนี้ทุกคนเป็นไงโอเคเนอะ Enjoy การอยู่บ้านไป แต่โชคดีนะยุคเนี้ยที่แบบว่าเรามีอินเทอร์เน็ตอะไม่งั้นเชอก็นั่งคิดเหมือนกันถ้าเกิดเราไม่มีแบบอินเทอร์เน็ตที่สามารถ สื่อสารกับคนข้างนอกได้แม้ว่าเราอยู่บ้านอะ เราจะเบื่อกันขนาดไหนแต่ตัวเชอเชอก็นั่งคิดว่าถ้าไม่มีพวกเทคโนโลยีพวกเนี้ยทำอะไร เราก็อ๋อฉันก็คงนั่งอ่านหนังสือ แล้วก็ต้องถ้าแบบเราต้องรอดูข่าวอย่างเดียวหรือเราโทรได้อย่างเดียวเราก็คง โทรคุยกับเมมบ้างมั้งแล้วก็เราก็ไลฟ์ไม่ได้ก็คงเจอใครไม่ได้น่าจะเหงากว่านี้กันเยอะมากๆนี่คือรู้สึกว่า ดีดีมากๆดี ดีที่มันเป็น ช่วงชีวิตที่เทคโนโลยีพร้อมที่จะให้เราได้ทำอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆก็บอกว่าเราก็ยังชอบที่จะได้ไปเจอกับทุกคนอยู่ดีแบบเวลาซ้อมด้วยกันหรือว่าได้เล่นทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยซึ่งก็ต้องรอเวลาเนอะตอนนี้ ใครที่ทำงานยาวๆสู้ๆนะคะ เราก็ไม่เชิงว่าได้พักแต่ก็คือเรียกว่ามีเวลา อยู่กับตัวเองที่บ้านมากขึ้นไม่มีเวลาเดินไม่ต้องเสียเวลาเดินทางแล้วก็ ทำงานที่แบบ ผ่านออนไลน์เอาทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจริงๆก็ต้องมีใช้เวลาแต่งหน้าบ้างแล้วก็แต่งตัวเซตไฟเซตของถ่ายวิดีโอส่งให้ ในแต่ละที่อะไรเงี้ยซึ่งก็จะมี สคริปต์บ้างไม่มีสคริปต์บ้างอะไรเงี้ย เรามาภาวนาให้ทุกอย่างดีขึ้นไวๆนะคะ ไม่ได้ออกไปไหนเท่าไหร่นะว่าหลังจากซื้อของเข้าบ้านของสดเข้าบ้านแล้วก็อยู่กับบ้านอย่างเดียวแม้แต่หน้าบ้านฉันยังไม่เดินออกไปเท่าไหร่เลย <laughs> ไม่ออกจากรั้วบ้านเลยจริงๆมีแวะไปหาเมนี่บ้าง ที่เหลือคืออยู่ในบ้านอยู่ในห้องนี้อยู่ห้องตัวเองแล้วก็ อยู่ข้างล่างหน้ากระจกเพราะมีกระจกสำหรับซ้อมเต้นใช่ไหมแล้วก็ห้องครัวกินข้าว วนอยู่แค่นี้ หน้าทีวีใหญ่ ที่ไปยึดคุณยาย <laughs> สำหรับเล่นเกม เนาะ สู้ๆนะฮะ อี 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 แปะมือ มีคนมาขอแปะมือ จับมือ จับมือ แต่ว่าก็ยังมีหลายๆไอเดียที่ทำขึ้นมา แล้วก็อาจจะให้ทุกคนได้เล่นกัน แต่ก็ต้องรอเขาพัฒนาตัวแอป ตัวโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกว่ามีประชุมกับทางทีมงานอยู่เรื่อยๆ แล้วก็คอยเสนอไอเดียกันว่าอาจจะมีอะไรที่เหมือนกับว่า เฮ้ย เราได้ interact กัน แบบใช้บัตรจับมือแทนหรืออะไรแทนอะไรอย่างเงี้ย บ๊ายบายฮะ นั่นแหละ ช่วงนี้ก็ประมาณนั้น Invisible Hug เอ๊ะ ออกกำลังกายพยายามออกทุกวันนะคะ เราก็พยายามคิดว่าอยากให้น้ำหนักลงไปมากกว่านี้ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าน้ำหนักจะลงไหม แต่ก็พยายามที่ให้ตัวเองลีนลงกว่าเดิมอะไรเงี้ยโกโก้กันใช่ค่ะค่ะ ไปแล้ว ไปนั่งฟังน้องๆคุยกันต่อดีกว่า จริงๆก็ฟังอยู่ตลอดเวลานะ ก็เลยก็แบบจะงงๆนิดนึงว่า เอ๊ะ ฉันจะพูดอะไรกับฟังตัวน้องไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย เจอกันนะ ก็คือออกกำลังกายกันเนื้อกระชับแต่นั่นแหละ ใช่แล้วสู้ๆนะฮะ หนูก็เล่น weight training ก็คือฉันไม่ใช่ weight training หรอก เรียกว่า bodyweight แล้วก็ cardio พยายาม cardio ซึ่งตอนนี้ก็น่าใช้ Ring Fit เป็นหลัก เจอกันนะฮะ กับปั่นจักรยาน หนูมีที่ปั่นจักรยานที่บ้าน See ya ใครว่างๆดูวันเยียก็ได้นะฮะ <laughs> อยากดูก็ไม่มีอะไรทำก็ดูก็ได้นะ เจอกันนะจ๊ะเจ้าหมูฟัง เย่ อาจับมือเอ้ย เราต้องออกกำลังกายก่อนเที่ยงคืนสิ ช่วงกลางคืนเราเป็นช่วงเวลาเล่นเกมแล้ว <laughs> เจอกันนะคะ แวะมาทักทาย Enjoy your life.